คือสุขภาพของฮุนเซนนี่ล่าสุดเขาก็พยายามอย่างที่อาจารย์ทรงฤทธิ์เคยว่านะเขาเป็นเบาหวานแล้วเขาก็ต้องพยายามที่จะส่งต่ออำนาจให้กับลูกชายให้ทันใช่ไหมแต่ล่าสุดเขาก็กินกาแฟเหลือ 0% แล้วนะอาจารย์
<laughs> ก็เติมคาเฟอีนเข้าไปก็เร็วขึ้นเหมือนกันครับ
ค่ะอือฮึ
คือนัยยะของการโพสต์ล่าสุดที่บอกว่าถึงขั้นออกรอบตีกอล์ฟได้ในยามที่แม้ว่าทหารกัมพูชาเองจะอยู่ลำบาก
อืม
สูญเสียไปเยอะแต่ว่าดูเขายังโพสต์ชิลๆใช้ชีวิตหรูอยู่สบายกินกาแฟแพงเนี่ย อาจารย์มองว่าทำไมเขาถึงกล้าทำขนาดนี้ครับ
ก็ไม่งั้นก็ไม่มีอำนาจขนาดนี้ นะฮะ ก็คือ โตใหญ่โตขึ้นมาก็เพราะการกดขี่คนอื่น
ค่ะ
อืม
ฮะมันก็เลยทำให้เขา ไม่ได้สนใจ
อื
อืม
และที่สำคัญ
ม
คือว่า เขาต้องการสื่อให้รู้ว่าเขายังแข็งแรงดี
ค่ะ
นะสามารถที่จะทำหน้าที่ผู้นำ
อืม
ที่ประเสริฐเลิศศรีของขแมร์ได้
อืม
อืม
นะฮะ แต่คนกัมพูชาก็น่าเห็นใจเขานะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เพราะว่า ในเรื่องของข้อมูล เนี่ยมันถูกปิดกั้น 100%
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะมีสื่ออื่นได้เลยแม้น้อย
ครับ
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่ง ซึ่งน่ากลัวกว่านั้นในระยะยาวก็คือว่า สิ่งที่เขาปฏิบัติ กับประเทศไทยเราอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นปฏิบัติการด้านจิตวิทยาล้วนๆแล้วตอนนี้
ค่ะ
อืม
นะฮะ ในห่วง2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันก็คือการสร้างกระแส ให้มีความเกลียดชังประเทศไทย
อืม
ค่ะ
คนไทยเห็นไหมฮะเรา จนอะไรนะ do not Thai to me อะไรเงี้ยนะ
Don't Thai to me ครับ
ค่ะ
ล่าสุด <laughs> เออ
ก็คืออย่ามาทำแบบไทยๆกับฉันนะอย่างเงี้ยนะครับ
อ้อ
อืม
มันรุนแรงนะฮะในแง่นั้นก็คือว่าตอนนี้มันคือกระแสที่สร้างศัตรู
ค่ะ
ถาวร ในจิตสันดานจิตสำนึกของคนแหละ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ล่าสุดเมื่อเช้านี้ผมก็เพิ่งเห็น นะฮะขอให้จับตาก็คือว่าต่อไปนี้สิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักของ ตระกูลฮุนเซน
ค่ะ
ก็คือการปั่นวิธีคิดความเข้าใจและความรู้สึก
ค่ะ
นะครับใน
ค่ะ
ครับ
จำนวนสันดานของเยาวชนรุ่นใหม่
อืม
อืม
มันมีภาพที่ออกมารณรงค์นะครับล่าสุดก็คือ เวลาเราพูดถึง เนี่ยนะครับ คนที่รับผิดชอบเป็นหัวขบวนก็คือหุ่นมานี
ค่ะจำได้ค่ะ
ค่ะ
ลูกชายคนที่มีผมน้อยๆนะ
ค่ะ
ครับ
ภาพล่าสุดก็คือจะเอา เขาเรียกอะไร เป็นเน็ตเป็นไอดอลของเยาวชน นะครับ หน้าตาสวย สดงดงามนี่แหละ
อืม
แล้วเอาหน้าสวยๆมาป้ายสีดำเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็สวมใส่ชุดทหาร
อืม
ครับแล้วก็เขียน สโลแกนไว้ว่า อะไรเก็บความสวยไว้ที่แนวหลัง
ค่ะ
สวมใส่จิตใจที่หาญกล้า สู่แนวหน้าสู้ไทย
อ
อื
ื
ม
ม
เขาก็ปลุกเลย
<laughs> ก็นี่ เขาก็จะปั่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะ
ฮะฮะ
ค่ะ
ว่า คนในวัยสูงวัยเนี่ยคงแก้ไขไม่ได้สำหรับตระกูลฮุน
ค่ะ
นะครับก็คนที่40ขึ้นเนี่ยก็ตีซะว่า50ขึ้นนะครับ
อืม
จะเป็นกลุ่มคนซึ่งมีความรังเกียจตระกูลฮุนมากนะฮะ แล้วก็50ลงมาถึง35เนี่ยก็รังเกียจเป็นส่วนใหญ่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเขาเนี่ยคือ25ลงมา
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะว่า
อ๋อเริ่มใหม่เลย อืม
เขาเลือกตั้งได้คืออายุ18ปี แล้วก็ในห้วงเวลานี้ก็คือว่าสร้างนะครับทุกคนก็ไปโรงเรียนนะร้องเพลงปลุกใจทุกเช้าอะไรพวกนี้นะครับนี่คือการสร้างฐานอันใหม่เลย
อืม
ค่ะ
เพื่อรองรับหุ่นในระยะยาว
ค่ะ อ๋
ค่ะ
และ
อ
ก็คือว่า สิ่งที่เขากำลังทำทุกวันนี้เป้าหมายหลักก็คือว่าศัตรูถาวรในกมลสันดานของคนกัมพูชาต่อไปนี้คือคนไทยและประเทศไทยอันนี้น่า
ค่ะ
อืม
กลัว
ก็ปั่นให้เกียรติคนไทย
อาจารย์ขาเจตนาของเขาคืออะไรคะแค่ต้องการปลุกระดมเรียกกระแสความนิยมของเขาให้กับตระกูลคุณหรือว่าจริงๆแล้วเขาจะสร้างเป็นนักรบรุ่นใหม่อย่างเงี้ยเหรอคะเผื่อในอนาคตต้องมาต่อกรกับไทยแล้วก็จะใช้คนกลุ่มนี้แหละที่เป็นเด็กเยาวชนสมัยเนี้ยแล้วก็เติบโตไปเป็นนักรบในคราวหน้าอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ไม่ได้หรอกฮะคือในสงครามของจริงเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ย่อมไม่สามารถ นะครับ
อืม
สิ่งที่เขาต้องการครอบ ก็คือว่าครอบทางความคิด
ค่ะ
นะครอบทางความคิดเพื่อให้คนรุ่นใหม่ไม่เป็นภัยต่อตระกูลฮุน
อ
อืม
ื ม
นะครับยกย่องตระกูลฮุน ลูกหลานตระกูลฮุนไม่ว่าจะเป็นเจนที่เท่าไหร่ ก็จะเป็นผู้นำของพวกเขาต่อไปอย่างยาวนาน
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาทำในเวลานี้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาก็มาถึงจุดหนึ่งนะครับที่สามารถสร้าง แต่ว่ามันก็ชี้วัดไม่ได้หรอกก็เพราะว่า คุณไปปิดกั้นคนอื่น นะครับถ้าใครแหลมหรือว่าใครวิพากษ์วิจารณ์คุณออกมาเนี่ยคุณตามจับเรียบเลย
เออ
ค่ะ
แล้วก็กำจัด
อ๋อ
นะครับตรงนี้แหละมันคือสิ่งที่พวกเขา
อ๋อ
ยังไม่ไว้วางใจเพราะฉะนั้นประเทศไทยคนไทยก็ต้องเป็นศัตรูในการ
ค่ะ
แคมเปญครั้งนี้ต่อไป
อื
อื
จนกว่าเขาจะ
ม
ม
นะครับแต่ผมเชื่อนะว่าสิ่งที่ เขาปลูกอยู่ตอนนี้นะเขาไม่กล้าที่จะแข่งกับประเทศไทยอีกหรอกเพียงแต่ว่า มีอะไรบ้างที่จะเอามาใช้เพื่อให้มันเกิดผลประโยชน์กับตระกูลฮุนเซน
ค่ะ
เพื่อที่ให้เกิดการยอมรับในประเทศของเขามากขึ้น นะครับนั่นแหละก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าไอ้เรื่องเขตแดนกับประเทศไทยเนี่ยมันปลุกเมื่อไหร่ก็ขึ้นเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าคุณเอาเชื้อเพลิงแบบไหนมาจุด
อืม
นะครับแต่เชื้อเพลิงครั้งล่าสุดนี้เนี่ยมันเป็นเชื้อที่มัน
อ๋อ
คือถังแก๊สเนี่ยที่มันไม่ใช่ระเบิดนะมันค่อยๆควบคุมไปมาเรื่อยๆปล่อยออกมาเรื่อยๆ แต่ไม่ยอมให้มันสักที นะครับเพื่อเลี้ยงนะครับเลี้ยงความจุดร้อนความร้อนอันนี้ไว้
ค่ะ
แล้วหันกลับไปสร้างกระแสชาตินิยมภายใน
ค่ะ
เออเอ๊ะ
โดยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยคือศัตรูและคือผู้ร้ายของพวกเขา
อืม
ครับแต่ว่าในมุมภาพลักษณ์ที่เขาพยายามจะสร้างนะอาจารย์คือจริงๆแล้วคนไทยเองยังแอบรู้สึกเลยนะว่าภาพที่เขาพยายามจะโพสต์บอกว่าออกรอบตีกอล์ฟสบายใจแล้วแต่ขณะเดียวกันมันก็ถูกเปรียบเทียบกับทหารเขมรเองที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับมีภาพต้องตักน้ำในป่ากินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันดูย้อนแย้งกันขณะคนไทยยังรู้สึกเลยคนกัมพูชาเขารู้สึกเปรียบเทียบกันบ้างไหมฮะ
อืม
คือความรู้สึกมันรู้สึกได้ครับ
อืม
แต่มันแสดงออกไม่ได้
อืม
อ๋อรู้สึกแต่พูดไม่ได้
แสดงออกไม่ได้
อืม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 
ไม่เหมือนบ้านเรานะ
ครับ
ไม่พอใจนี่ก็ไปถือป้ายประท้วงได้นะครับส่วนกัมพูชาแค่คิดนะฮะแค่คิดจะเขียนป้ายนะก็ไม่กล้าแล้ว
ก็จะโดนจับหมด
เพราะ
อืม
เขาถูกกำราบไงฮะ
อืม
เขาถูกกำราบมาโดยตลอด
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกก็คือว่าฝ่ายค้านเนี่ยถูกกำจัดนะฮะไม่ใช่กำราบอย่างเดียว
อืม
ฝ่ายค้านเนี่ยถูกกำจัดจนคนที่มีศักยภาพหนีไปได้ก็คือหนี
อืม
ส่วนคนที่หนีไม่ได้ก็ต้องจำใจต้องเป็นคนของตระกูลฮุน นะครับไม่
ก็ต้องยอมศิโรราบอืม
ก็ต้องทนนะฮะ
ครับ
คือถามว่าพวกเขามีจิตสำนึกที่ต่อต้านไหมเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
อืม
แต่ครอบครัวก็ต้องอยู่ใช่ไหมฮะชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป บทบาทหน้าที่ในตำแหน่งอะถ้านึกไม่ออกก็เอาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยนะฮะ ก็จะโตสมมติว่าอยู่สัก4 บอกได้เลยถ้าเป็นคนของฝ่ายสำรังสีหรือฝ่ายค้าน คุณก็จะเกษียณอยู่แค่สีนี้ แต่คุณจะ early ไหม
อืม
ค่ะ
ถ้า early แล้วจะเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูกเมีย จริงไหมครับมาไม่มีบ้านอยู่สบายที่ปารีสเหมือนสับสีหรือแล้วก็คนที่มาจากเมืองนอกนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคนทั่วไปนะครับอย่างที่ผมบอก 85% คือไม่ชอบฮุนและฮุนเซน
ค่ะ
แต่ 85% นี้ไม่สามารถที่จะออกซึ่งความคิดเห็น ของตัวเอง
อืม
อืม
เพราะถ้าคุณออกมาคุณก็ถูกจับดำเนินคดีนะครับจับตอนเช้าดำเนินคดี ตอนบ่ายตัดสินตอนเย็นเข้าคุกเลย
อืม
ในวันเดียว
ค่ะ
แล้วลูกจะทำอะไรกินล่ะทีนี้
อืม
นี่แหละครับคือสิ่งที่ฮุนเซนกระทำมาตลอดที่เขามีอำนาจและปัจจัยชี้วัดในอำนาจในกัมพูชาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ประชาธิปไตยมันไม่ใช่สิทธิมนุษยชนมันไม่ใช่เมืองและเศรษฐกิจ แต่มันคือกองกำลังทหาร ซึ่งกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนที่เราเห็น BHQ นั่นแหละมันคือกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน 35,000 กว่านายที่ปกป้องฮุนเซนอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
แล้วเขาจะกลัวใครจริงไหมฮะ
ค่ะ
อืม
นั่นแหละ
อืม
อืม
แต่ว่าเอาจริงๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่าบางคนก็วิเคราะห์ว่าฮุนเซนเนี่ยกำลังจะเพลี่ยงพล้ำจากสถานการณ์ที่เขาพยายามจะสร้างขึ้นมาเองต่างชาติก็เริ่มมองเห็นแล้วว่ากัมพูชาทำอะไรในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้แต่ขณะเดียวกันเขาพยายามสร้างภาพลักษณ์ในประเทศของเขาส่งต่ออำนาจให้กับฮุนมาเน็ตให้ได้อาจารย์มองว่าเขาตอนนี้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่มันได้ผลมากน้อยแค่ไหนฮะโอกาสที่ตระกูลฮุนจะล่มสลายอย่างที่บางคนบอกมันมีบ้างไหมฮะ
ค่ะ
ที่เขายังเลี้ยงสถานการณ์ต่อไปก
ครับ
็คือมันไม่มีอะไรจบสักที
อืม
นะครับก็มีสงครามจิตวิทยาสงครามสื่อนะครับ fake news อะไรนี้ก็ตอบโต้กันชั่วโมง
อืม
นะฮะเราไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้นะครับผมยืนยันตอนนี้
อืม ครับ
ที่เขาพูดเยอะๆครับ มารีสุเจียตาพูดเยอะๆเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดเยอะๆครับ
ค่ะ
นะฮะเราสื่อสารกับโลกนะส่วนที่เขาพูดเยอะๆเขาต้องการสื่อสารกับคนข้างในของเขาเป็นส่วนใหญ่
อ๋อก็ปล่อยเข้าไป
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
เพื่อเขาหล่อเลี้ยงกระแสเห็นไหมครับก็คือว่าในภาพที่ชาวโลกได้รู้ว่ากัมพูชายิงประเทศไทยก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ถึงขนาดว่าต้องสู้ นะครับยิงกันมาแล้วรอบหนึ่ง
อืม
จนกระทั่งเขาก็ได้รู้ซึ้งแล้วว่าถ้าสู้ต่อไปเนี่ย กัมพูชาไม่เหลือ
ค่ะ
จริงไหมครับ
ค่ะ
อย่างดีนะที่เราใช้มาตรการตอบโต้เราไม่ได้ใช้มาตรการลุก
ครับ
นะฮะลุกทันเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องรีบไปฟ้องสหประชาชาติจำได้ไหมล่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่เรายิง จดหมายของฮุนมาเนตเนี่ยเร็วกว่า F-16 ประเทศไทย
<chuckles> ใช่ค่ะ
อืม
จำได้ค่ะอาจารย์
นั่น <coughs> ก็คือมันพล็อตอย่างนี้ไปแล้วก็คือว่ามันมีทางหนีทีไล่ของเขาที่วางไว้หมดแล้ว
อืมซึ่งเขาเตรียมการไว้
นะครับ ถ้ามันไม่เกิดแบบนี้เราจะใช้แบบนั้นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็พอยิงสู้เราไม่ได้ใช่ไหมล่ะถือป้ายสันติภาพขึ้นมาเลย นะพอถือป้ายสันติภาพเสร็จปุ๊บแล้วก็พยายามที่จะสร้างภาพตอนเราจับเฉลยศึกได้ ก็พยายามจะบอกว่าไทยเนี่ยทรมานทหารเขาอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปฟ้อง ก็เรียกสิทธิมนุษยชน
อืม
เรียกร้องของสหประชาชาติในด้านของสิทธิมนุษยชนก็แต่ก็ถูกตีกลับโต้กลับหมดนะครับก็เพราะว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่คนไทยควรจะรู้
อืม
ก็คืออันใดก็แล้วแต่ที่เขาเรียกร้องต่อสากลและไม่ได้รับการตอบสนองไอ้สิ่งนั้นแหละครับมันคือสิ่งที่พิสูจน์ว่า ในโลกนี้ไม่มีใครเชื่อตระกูลฮุน
ครับ
เพียงแต่ว่าคนกัมพูชาต้องเชื่อ เพราะว่าไม่สามารถแสดงออกอะไรได้เขาก็จะเลี้ยงอาการอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็เห็นตอนนี้เห็นไหมเขา
อืม
ค่ะ
พยายามดิ้นหาผู้อุปการะรายใหม่ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา
อืม
ค่ะ
สหรัฐไม่ชอบฮุนเซนแล้วครับแต่สหรัฐต้องเข้ามาเพราะว่าที่ใหญ่กว่าฮุนเซนน่ะ มันคืออินโดแปซิฟิก
อื
อืม
ม คือมันเป็นการคุยกันที่เรื่องของผลประโยชน์แล้วอะค่ะตอนนี้ใช่ไหมคะ
ก็ฮุนเซนก็ ใช่ครับฮุนเซนก็เป็นแค่เบี้ยน้อยๆอันหนึ่ง
ค่ะ
แต่เขาก็ดูอยากให้สหรัฐเข้ามาโอ้โหสุดลิ่มที่ประตูเหมือนกันก็เชียร์ขึ้นบิลบอร์ดขึ้นอะไรเนี่ยนะเขาบอกจะก็ชงเสนอเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพแล้วปลายทางการที่สหรัฐอาจจะเข้ามามีบทบาทในอินโดแปซิฟิกมันแนวโน้มมันเป็นยังไงอาจารย์
ที่อเมริกา ครับ ที่อินโดแปซิฟิก คนที่ ใช้แนวคิดนี้นำมาสู่การปฏิบัติก็คือโดนัลด์ทรัมป์สมัยแรก
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
นะ พอมาถึงโจไบเดนก็ทำต่อ
อืม
ใช่ไหมฮะพอโจไบเดนทำต่อพอโดนัลด์ทรัมป์กลับมาอีกรอบ มันก็หมายความว่ามันก็ทำต่อเนื่องกัน เพื่อเป้าหมายหลักไม่มีอะไรครับก็คือต้านจีน ไม่ให้จีนใหญ่
ค่ะ
ไม่ให้จีนหน้าตัวเอง
เอ่อ
ในทุกทิศทุกทางนะครับและวิธีที่ดีที่สุดที่อเมริกาใช้มาโดยตลอดก็คือว่าสร้างความแตกแยกให้เกิดในภูมิภาค นะฮะก็แยกกันออกมาถ้าเอาอย่างอาเซียนเราทุกวันนี้เรามี10ประเทศสหรัฐก็เห็นไหมฮะไปดึงฟิลิปปินส์กลับมานะครับกำลังไปประสานมิตรกับเวียดนามอยากจะให้เรือดำน้ำเวียดนามเอาไปชนกับจีนใต้น้ำอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกัมพูชาก็เคยได้รับการอุปถัมภ์จากสหรัฐในห่วงที่ทำตามการก่อการร้าย นะครับคุณมาแนก็จบเอสไอมาแล้วก็กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนที่ใช้เพื่อการส่วนตัวเนี่ยสหรัฐก็ให้การอุปถัมภ์ยกระดับขึ้นมาเป็นกองกำลังต้านการก่อการสากล
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ก็คือ BHQ ที่เราเห็นนั่นแหละ
อืม
นะครับฐานทัพเรือเรียมนะฮะก็สร้างอาคารใหม่ให้ติดตั้งเรดาร์นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างให้แต่พอฮุนเซนมองว่าอเมริกาเริ่มบีบตัวเองนะครับในเรื่องประชาธิปไตยในเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับก็เลยทำให้ ฮุนเซนไม่พอใจนั่นแหละครับเขาก็ไปหาจีนซึ่งจีนไม่มีเงื่อนไขอันพวกนี้เลย
ค่ะ
จีนก็เลยอุปถัมภ์ฮุนเซนจนเท่าทุกวันนี้
อืม
แต่มันมาถึงจุดที่ว่า
อืม
ถ้าฮุนเซนทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันกระทบผลประโยชน์แห่งชาติของจีน จีนก็รับไม่ได้นะ
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะอุปถัมภ์ฮุนเซนต่อนั่นแหละครับฮุนเซนก็อยากจะกลับไปหาอเมริกาในสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์ใหม่
อ
อันนี้แหืละครับสิ่งที่เราต้องจับตาต่อไปนะอเมริกาเนี่ย
ม ค่ะ
ยิ่งเสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันก็ชัดเจนใช่ไหมล่ะก็ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือฉันเฉลี่ยแล้วแหละตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอจะช่วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอออาจารย์มองว่า
ก็
ฮุนเซนเขาจะกล้าหักกับจีนจริงๆใช่ไหมคะ
ที่มัน ก็จีนคือเขาคาดหวังนะว่าเขาควรจะได้รับการตอบสนองมากกว่านี้
ค่ะ
เพราะว่าฮุนเซนกล้ากับ อาเซียนก็เพราะจีนมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี
ค่ะ
2012 นะครับในห่วงนั้นเนี่ย 2012 เนี่ยถ้าเราดูช่วงเวลานะครับ ยังไม่มีคำว่า One Belt One Road
อืม
นะฮะแต่ทะเลจีนใต้เนี่ยจีนดิวหรือว่าจีนต่อรองกับปัญหาทะเลจีนใต้กับประเทศสมาชิกในอาเซียนซึ่งก็คือเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียและบรูไนเนี่ย โดยวิธีการเดียวมาโดยตลอดก็คือว่าทวิภาคีนะครับฉันจะ bilateral อย่างเดียวแต่จะให้ฉันมาคุยปัญหานี้ ว่าข้อขัดแย้งนี้กับอาเซียนทั้งกลุ่มฉันไม่คุยนี่คือสิ่งที่จีนทำมาโดยตลอดนะครับก็ในปี 2012 ฮุนเซนเป็นประธานของอาเซียน
ค่ะ
ครับ
จีนก็ขอว่าในฐานะประธานเนี่ยอย่าเสนอวาระทะเลจีนใต้เข้าสู่ที่ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
ค่ะ
ซึ่งฮุนเซนก็ยอมทำ นั่นคือสิ่งที่เขาเคยย้ำกับจีนนะว่าก็พิสูจน์แล้วไงฉันรับใช้เธอ แล้วทำไมเธอ
อืม
ฉันอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็นั่นแหละฮะก็อยู่มาวันหนึ่งอ่ะมันก็ทอดเวลามายาวนานแล้วก็จีนก็เปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเมื่อเปลี่ยนผู้นำใช่ไหมครับ
ครับ
พอสีจิ้นผิงขึ้นมาสีจิ้นผิงก็ประกาศนโยบายอี้ใต้อี้ลู่หรือที่เราเรียก One Belt นั่นแหละนะฮะก็พอประกาศนี้เสร็จปุ๊บนะครับเป้าหมายใหญ่ของ Belt and Road เนี่ยก็คือว่าฉันก็ต้องเป็นมิตรกับทุกประเทศเพื่อที่จะเชื่อมโยงความร่วมมือทางเศรษฐกิจ นะครับในการลงทุนการค้าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้แต่ถ้ามันยังไปขัดแย้งกันอยู่ไปอะไรกันอยู่ มันก็คงจะเชื่อมโยงกันยากจริงไหมครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจีนก็เปลี่ยนบทบาทนะเปลี่ยนวิธีคิดในทะเลจีนใต้ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเวลามาคุยกับอาเซียนนะครับ
ฮะ
ปัญหาขัดแย้งในทะเลจีนใต้เนี่ย ฉันยอมคุยกับอาเซียนทั้งกลุ่มแล้ว
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Code of Conduct นะครับก็คือข้อกำหนดร่วมกันที่พยายามนะครับเพียงแต่ว่าจริงๆร่างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็รับรอง ในหลักการในระดับรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศอาเซียนกับจีนแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันมาเกิดปัญหาโควิด -19
อืม
ก็เลยไม่มีโอกาสได้คุยกันต่อแล้วก็ถือว่ามันก็สูญสลายไปโดยปริยายนะครับแล้วก็ยังไม่ได้คุยกันต่อ
ค่ะ
อืม
ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยมาแหย่รังแตนอันนี้ <laughs> อยากให้มันอยู่รังเดียวกันให้มันไปแย่ได้อะไรเงี้ยนะฮะนี่แหละฮะก็คือยุทธศาสตร์ของโลกที่มันเปลี่ยนไปตามความต้องการของมหาอำนาจ
ครับ อืม ฮะ
มันก็ทำให้กลุ่มและภูมิภาคเล็กๆอย่างอาเซียน ตอนนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นผึ้งแตกรัง
อืม
นะครับแล้วอาเซียนไม่มีเอกภาพแล้วคุณจะไปต่อรองกับใครนะจริงไหมครับ
อืมค่ะ
อืม
แล้วเมื่ออาเซียนไม่มีเอกภาพก็ต้องถามต่อว่าจีนจะเชื่อมโยง Belt and Road กับอาเซียนได้ทั้งกลุ่มหรือไม่
ค่ะ
อ๋อก็จะเป็นปัญหาอีกอืม
นะฮะแต่นั่นแหละครับมันก็เป็น step ถ้ามองในแง่การยุทธของโลกของอเมริกาเนี่ยอเมริกาก็บอกว่า เขาประสบผลสำเร็จในขั้นพื้นฐานแล้ว อย่างน้อยที่สุดก็คือทำให้อาเซียนแตกแยกไม่เป็นหนึ่งเดียวที่ไปร่วมมือกับจีน
ครับครับ
นั่นนี่คือยุทธที่ใหญ่กว่านั้นนะ
เพราะฉะนั้น สุดท้าย1 นาทีให้อาจารย์สรุปว่าแล้วอย่างไทยเราเองเนี่ยก็ควรจะวางบทบาทเอาไว้ในกรอบทวิภาคีหลังจากนี้หรือไม่คือตอนนี้จีนกับสหรัฐเองเขาก็บอกเขาก็จะไม่มาแทรกแซงแล้วนะหลังจากนี้เวทีต่างๆเขาแค่เป็นผู้สนับสนุนเฉยๆครับ
ค่ะ
จริงๆกรอบใหญ่ใจความของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ความร่วมมือระหว่างประเทศของประเทศไทยเราเปลี่ยนอย่างเท่าทันโลก
อืม
นะครับตั้งแต่เราใช้คำว่าแปลสนามรบเป็นสนามการค้าแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังยึดโยงอันนี้ต่อไปก็หมายความว่าในภาพของประเทศไทยและมันก็ควรจะเป็นภาพของอาเซียนด้วย ก็คือการร่วมมือกับทุกประเทศนะครับทุก
อืม
องค์การระหว่างประเทศทุกภูมิภาคในโลกนี้อย่างเท่าเทียม
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ต้องฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สร้างมิตรแต่อย่าไปสร้างศัตรู
อ่า
ส่วนกัมพูชาต้องการสร้างให้เราเป็นศัตรูมันก็เป็นเหตุผลภายในของเขาก
อืม
็เลือกของกัมพูชา
ครับเราก็รักษาสมดุลตรงนี้อืม
นะครับ แล้ว เราก็ทำกับสากลเนี่ยฮะดีที่สุดครับ
ครับ
ค่ะ